สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ มีมา อ่าบอนสีสวยๆ มาแบ่งหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ สีสันสดใสทุกต้นเลยนะคะ ใครสนใจต้นไหนนะคะ มีทั้งบอนเก่าไม้ป้ายนะคะ น่าสะสมทั้งนั้นเลยนะคะ สนใจต้นไหนสามารถโทรหาหนูที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ มีเก็บเงินปลายทางค่ะ พี่ๆสนใจต้นไหนพันธุ์ไหนนะคะ ก็สามารถจดชื่อแล้วก็โทรมาสั่งได้เลยนะคะ ก็จะจัดส่งของทุกวันค่ะ จะส่งต่อไปวันพรุ่งนี้นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูน้ำเมืองนนท์ก่อนนะคะ น้ำเมืองนนท์นี่ น้ำเมืองนนท์ก็จะมีแบ่งนะคะ เป็นแบบด่างนะคะ น้ำเมืองนนท์นี่จะด่างชมพูนะคะ บางทีเวลาโตขึ้นอาจจะมีแบบออก อ่าเขาเรียกเหลือบเหลือบเหลืองเหลืองนิดนึงด้วยนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็น่าสวยเลยนะคะ ใครสนใจนะเมืองนนท์นะคะ ไซส์นี้หนูขออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อันนี้ให้ไปเป็นน้ำเมืองนนท์ต้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้น้ำเมืองนนท์ต้นที่สองค่ะ นี่นะคะ นอกจากนี้ก็มีอีกนะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งมาได้เลยนะคะณเมืองนนท์ค่ะ นี่จะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะมณีล้อมเพชรก็จะเป็นไม้คู่ฝักกับน้ำเมืองนนท์นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะมณีล้อมเพชรก็มีแบ่งเช่นเดียวกันนะคะ ต้นนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสามสิบบาท ก็ไม้นะคะมีเยอะกว่านี้นะคะ มีสำรองใครสนใจแบบเอาไปทำกอก็สามารถแจ้งหนูมาได้เลยนะคะ อันนี้มณีล้อมเพชรค่ะ หน้าด่างสวยๆเลยหนังชมพูค่ะหนึ่งร้อยสามสิบนะคะตัวนี้ แล้วก็มณีล้อมเพชรนะคะ นี่เผื่อใครชอบแบบด่างประมาณนี้นะคะ แต่ละต้นนี่มีเสน่ห์มากเพราะด่างไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทมณีล้อมเพชร อันนี้บดินเดชานะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ สีสวยมาก อันนี้เป็นไม้เก่านะคะ รูปทรงก็จะเป็นใบไทยนะคะ สีสวยตามนี้เลย นี่ค่ะ สีจริงเลยนะคะอันนี้ ไก่แก้วสวรรค์นะคะ กัดหน้ามาแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นไซส์หนึ่งร้อยบาทนะคะ ใครสนใจอันนี้เป็นแบบหน้าไก่กัดสวยๆเลยนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาท มีชื่อว่าไก่แก้วสวรรค์ค่ะ เป็นตับไก่นะคะ นี่อันนี้เป็นไม้โทนชมพูวันนี้มีมาให้เลือกสามแบบด้วยกันนะคะ ก็จะมีคริสต์มาสอีฟนะคะ นี่ค่ะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะคริสต์มาสอีฟค่ะ ที่คำพรนะคะ อันนี้ต้นละเก้าสิบบาทนะคะ เป็นไม้ฟอร์มพุ่มๆเตี้ยๆนะคะ นี่ค่ะต้นละเก้าสิบเท่านั้นใบดกมากค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ แผ่นดินทำแผ่นดินทองหน้าใบเงานะคะ เป็นสีชมพูล้วนเลย อันนี้หายากนะคะ ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ วันนี้มีมาแบ่งหนึ่งต้นค่ะ แผ่นดินทำแผ่นดินทอง ที่หนูเคยถ่ายต้นแม่ให้ชมเยอะๆนะคะ อันนี้สวยมากนะคะ อันนี้พญาหงส์นะคะพญาหงส์อันนี้มีหูใต้ใบด้วยนะคะต้นละห้าสิบบาทค่ะพญาหงส์ออกสีส้มๆนะคะนี่ค่ะต่อไปนะคะอันนี้เป็นเทพเทวฤทธิ์นะคะจะอยู่ที่เก้าสิบบาทเทพเทวฤทธิ์นี่เป็นไม้เก่าบอนป้ายนะคะเนี่ยค่ะ เพชรเจ็ดสีนะคะต้นนี้ด่างเยอะนะคะใครสนใจนะคะขออยู่ที่ราคาต้นนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะเพชรเจ็ดสีค่ะ อันนี้จะเป็นฟ้าสางนะคะสีเปิดค่ะแต่ละใบสีไม่เหมือนกันเลยนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทฟ้าสางค่ะ เนี่ยค่ะวันนี้ไม่ได้หยิบไซส์ห้าสิบมาห้าสิบก็ยังมีแบ่งอยู่เหมือนกันนะคะ อ่านี้ลูกไม้นะคะเบอร์เก้าค่ะนี่สวยมากนะคะสีแดงนะคะแล้วก็ใบดกด้วยนะคะลูกไม้เบอร์เก้าให้ไปเจ็ดสิบบาทนะคะนี่ค่ะไก่แก้วมาลัยทองนะคะเขาก็จะเริ่มกัดสีมาแล้วค่ะนี่นะคะไก่แก้วมาลัยทองนี่เป็นไก่ใบไทยนะคะเวลาโตนี่สวยมากนะคะไม้ชนิดนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะเม็ดเริ่มขึ้นมาแต่เด็กเลยนะคะไซส์ที่หนูส่งนี่คือก็กัดสีมาแล้วค่ะต้นโตนะคะนี่ค่ะต้นละหนึ่งร้อยค่ะคุณสี่คชโคงนะคะต้นนี้ขออยู่ที่สี่สิบบาทนะคะจะกัดสีมากกว่าเพื่อนหน่อยเพราะปกติก็จะเป็นสีออกเขียวมาก่อนแบบนี้นะคะอันนี้ให้ไปสี่สิบบาทนะคะแล้วก็อีกไซส์หนึ่งนะคะก็จะมีอยู่ที่สามสิบห้าบาทนะคะอันนี้จะเป็นไซส์หกนิ้วนะคะก็จะมีมาแบ่งเช่นเดียวกันอย่างอันนี้แสงประภัสสรนะคะฟอร์มสวยมากนะคะแสงประภัสสรนี่เขาเป็นไม้ที่เส้นกระดูกเส้นใบชัดนะคะนิยมประกวดเหมือนกันแล้วก็มีหูใต้ใบด้วยนะคะหนูยกให้ดูดีกว่านี่แต่เขาจะหูไม่ยื่นนะคะเป็นหูเล็กๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สวยนะคะอันนี้ก็ใครสนใจนะคะสำหรับแสงประภัสสรหกนิ้วนะคะฟอร์มแบบสวยเลยนะคะให้ไปสองร้อยห้าสิบบาทนะคะแสงประภัสสรนี่ค่ะ นี่แล้วก็จะมีเพชรคุ้มนะคะเพชรคุ้มอันนี้ก็สีสวยค่ะ ใบใหญ่ๆเลยนะคะใครสนใจเพชรคุ้มอันนี้ขออยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทนะคะได้ไปคือคุ้มมากนะคะอันนี้คือไปตั้งได้เลยค่ะนี่นะคะเพชรคุ้ม เนี่ยค่ะใบเบลอเลยนะคะสำหรับเพชรคุ้มเขาจะมีเม็ดแดงๆบนพื้นใบแบบนี้นะคะ อ่าอันนี้ก็สวยค่ะเป็นไม้กัดสีนะคะอันนี้คือสีมหาโพธิ์ใบดกด้วยนะคะสีมหาโพธิ์กัดสีชมพูนะคะไซส์นี้จะอยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทจะเป็นไซส์หกนิ้วนะคะกัดสีเรียบร้อยแล้วสีมหาโพธิ์ค่ะ นี่องค์หญิงทอฝันนะคะใครชอบแบบกัดแล้วแจ่มๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะนี่อันนี้สนใจหนูให้ไปอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะคะองค์หญิงทอฝันนะคะ นี่ค่ะ หมอยอดเดชนะคะอันนี้เป็นไซส์หกนิ้วนะคะก็ให้อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทนะคะใบแข็งก้านแข็งเม็ดขึ้นมาครบแล้วด้วยนะคะนี่ค่ะหน้าใบสวยมาเลยนะคะอันนี้คือหมอยอดเดชค่ะ นี่นะคะใครชื่นชอบไม้ใบแข็งนะคะโทนใบก็จะออกสีไปทางชมพูชมพูนะคะสองร้อยยี่สิบบาทหมอยอดเดย์นี่ค่ะพออยู่รวมกันยิ่งสวยนะคะนี่ ใบเบ้อเร่อเลยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราไปชมกันต่อค่ะ มีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะใครสนใจก็สามารถสั่งได้ค่ะคุ้มๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะนี่ลูกไม้อันนี้ขออยู่ที่ราคาต้นละแปดสิบบาทใบใหญ่นะคะใบจะป้อมๆด้วยนะคะหัวใบเปิดนี่ค่ะต้นละแปดสิบบาทค่ะหนูขอเป็นรหัสตัว B ละกันนะคะ บี แปดสิบนะคะโอ้โหสีสวยมากมีต้นเดียวนะคะ อันนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะหน้านี้ก็เปิดด่างมาแล้วนะคะให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบศิลาหุ้มทองด่างค่ะอันนี้นาลีบูรพานะคะ นี่ไซส์ใหญ่เลยนะคะใครสนใจนะคะอันนี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะนาลีบูรพาจะเห็นได้ว่าตรงพื้นเขียวๆนะคะเริ่มกัดมาแล้วด้วยนะคะต้นละแปดสิบค่ะนี่นะคะพี่ๆดูขนาดต้นได้เลยนะคะเราจะมองข้ามขนาดกระถางไปเลยนะคะเพราะว่าเขาไม่มีผลเลยนะคะนี่ค่ะต้นเบลอเลยนะคะ อันนี้เมืองนครชุมนะคะนี่หน้าสวยๆเลยนะคะอันนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะเมืองนครชุมเป็นไม้ป้ายด้วยไม้ กัดจุดด้วยนะคะหน้าสวยต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะนี่นะคะ ล้นกระถางทุกต้นค่ะนี่นะคะนี่ค่ะเมืองนครชุมนะคะ อันนี้ทองประกายแสดนะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะสีจะออกแสดๆส้มๆนะคะ นี่กัดสีเรียบร้อยค่ะอันนี้ลูกไม้นะคะไม่มีชื่อเหมือนกันสีสวยค่ะ นี่อันนี้ให้ไปอยู่ที่สี่สิบบาทนะคะขอเป็นลูกไม้ตัว C นะคะนี่ค่ะ พันดาวนะคะพันดาวให้ไปอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะพันดาวนี่เขาจะมีเม็ดเยอะนะคะเม็ดแดงๆนี่ขึ้นทั่วใบเลยพอโตขึ้นนะคะพื้นก็จะเริ่มกัดสีด้วยนะคะกัดออกแดงๆมาอีกนะคะสวยมากนะคะอันนี้คือพันดาวค่ะ อันนี้เป็นไม้เหลืองนะคะเหลืองศึกษาศาสตร์นะคะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นไม้เหลืองที่เขาจะมีสะดือใบแดงแล้วก็กัดเม็ดจุดๆแดงๆด้วยนะคะอันนี้แต่เป็นเม็ดเล็กๆนะคะเหมือนกัดสีนะคะทั่วใบเลยนะคะนี่มนกิติยานะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นไม้เก่านะคะโทนเด็กๆนี่จะเข้มเลยพอโตขึ้นสีจะสว่างขึ้นเพราะว่าเขาจะกัดชมพูนะคะมนกิติยาหนึ่งร้อยบาทค่ะเมืองเกาะเกร็ดนะคะต้นนี้ด่างสวยมากนะคะให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะเมืองเกาะเกร็ดเขาก็จะเป็นไม้ด่างนะคะ นี่ อดีต rare item นะคะ เมื่อก่อนนี้ราคาสูงมากๆนะคะ ตอนนี้ก็ราคาจับต้องได้แล้วนะคะ อันนี้วิรัญญานะคะ วิรัญญาไม้กาบทรงสวยนะคะนี้นี่ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะกาบวิรัญญา สีออกสายลุ้งเหลือบๆด้วยนะคะอันนี้ อันนี้เป็นเทพดารุณีนะคะ สีเขาจะเปิดด้วยแล้วก็อมแดงอมส้มนะคะ สีสวยเป็นไม้เก่าหายากนะคะ ใครสนใจนะคะ ตอนนี้เทพดารุณีก็จะมีแบ่งอยู่นะคะ จะอยู่ที่ราคา เจ็ดสิบ บาทนะคะ เทพดารุณีนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นมนชาละวันนะคะ มนชาละวันสีจะออกไปโทนเขาเรียกอันนี้เรียกสี แดงแดงน้ำตาลนะคะ ออกเลือดหมูหน่อยนะคะเนี่ยค่ะ สีเข้มๆนะคะ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับมนชาละวันนะคะ อันนี้คนละตัวกับชาละวันนะคะ เป็นมนนะคะอันนี้ ภูพิงนะคะภูพิงใครชื่นชอบไม้เก่าสีหวานนะคะ อันนี้ให้ไปห้าสิบบาทค่ะ สีสวยนะคะ อันนี้มันเหมือนสีชมพูฉาบอยู่บนสีเขียวอ่อนอีกทีหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ ต้นละห้าสิบค่ะภูพิง หลวงปู่ขาวนะคะ เริ่มกัดสีแล้วค่ะ หลวงปู่ขาวลักษณะเด่นเขาจะมีสะดือใบสีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็พื้นใบก็จะทยอยกัดขาวมาเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ หลวงปู่ขาวนะคะ สวยมากเวลากัดเต็มนี่ยังสวยเลยนะคะ ไม้ชนิดนี้ อันนี้จะเป็นหนุมานประสานกายนะคะ ประสานกายฟอร์มไม่สูงค่ะ ประสานกายนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา เก้าสิบบาทนะคะหนุมานประสานกายนะคะ สวยมาก อันนี้ชายชนนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ เก้าสิบบาทนะคะสำหรับชายชนป้ายแดงนะคะอ่าแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นชายชนป้ายแดงเหมือนกันนะคะ ให้ไปอยู่ที่ เก้าสิบบาท เป็นชายชนหมายเลขสองแล้วกันค่ะนี่อันนี้จะเป็นเดือนมีนาคมนะคะ อันนี้ต้นแม่พันธุ์นะคะ วันนี้ยกแม่พันธุ์ออกมาจากสวนด้วยนะคะ เดือนมีนาคม ใครสนใจนะคะ ตับเดือนนี้เป็นใบกลมนะคะ ตอนนี้มีต้นลูกแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวหนูจะพาไปชมต้นลูกนะคะ คือเขาจะเป็นไม้กัดสีไปด้วยนะคะสำหรับไม้ชนิดนี้ แล้วตับเดือนกลมทุกชนิดเลยนะคะ เดือนมีนานี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเดือนมีนาคมนะคะ ที่หนูลงรูปพ่อเขาถ่ายมาฝากนะคะ ต้นแม่เมื่อกลางวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เดือนมีนาคมค่ะ เป็นตับเดือนใบกลมนะคะนี่ค่ะอันนี้ดารานพรัตน์นะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ แล้วฟอร์มเขาเท่ากันสวยมากนี่นะคะ ต้นละหนึ่งร้อยป้ายสวยมากๆนะคะ ใบดกๆเลย ดารานพรัตน์อันนี้เป็นหน้า original นะคะ หน้าต้นฉบับเลยค่ะ อันนี้ม่วงมงคลนะคะ ม่วงมงคลต้นละห้าสิบบาทนะคะ ก็จะเป็นไม้โทนม่วงนะคะนี่ อันนี้ใครชอบนะคะ ไม้เลิฟนะคะ ไม้เลิฟก็จะเป็นไม้เก่าเหมือนกันนะคะ มีมานานแล้วค่ะสำหรับไม้ชนิดนี้ทรงใบเนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ แล้วก็พ่อเขาชอบเอาไปประกวดด้วยนะคะ ได้รางวัลมาหลายสนามแล้วค่ะสำหรับไม้เลิฟตอนนี้ก็จะเป็นไม้ผ่านะคะ แบ่งไซส์เล็กนะคะ อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ไม้เลิฟค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนนะคะ สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ โทรหาหนูที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม ได้เลยนะคะ ก็จะมีไม้หลากหลายสายพันธุ์หรือว่าพี่ๆรับชมคลิปอื่นๆนะคะ มีต้นในใจสามารถสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ส่งพร้อมกันได้นะคะ ค่าส่งเหมาอยู่ที่ สามสิบบาทนะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งได้ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ ฝากพี่ๆกดติดตามสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะ มีบอนสีสวยๆให้ชมทุกวันเลย แล้วก็จะมีแม่พันธุ์มาให้รับชมด้วยนะคะ คลิปเมื่อวานก็จะมีแม่พันธุ์แบบจุใจเลยนะคะ สามารถเข้าไปรับชมเพลินๆก่อนได้นะคะ ไม้ที่สวนเป็นไม้ทำเองค่ะ ดินนะคะใช้เป็นดินใบก้ามปูปลูกนะคะ ดินล้วนเลย แต่ที่สวนหนูจะไม่มีขายนะคะ หนูก็ซื้อจากชาวบ้านนะคะที่เขาไปกวาดมาแล้วก็เอามาหมักนะคะ ใช้เองเหมือนกันนะคะ ก็เลยไม่ได้มีขายเลย เพราะว่าค่าจะส่งนะคะ น้ำหนักดินมันค่อนข้างแพงด้วยนะคะ โอเค ก็วันนี้นะคะ ใครสนใจเลี้ยงบอนสีหรือสอบถามอะไรสั่งซื้อก็สามารถโทรหาหนูได้โดยตรงนะคะ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม ค่ะ รับกี่ต้นแจ้งได้เลยนะคะ หนึ่งต้นก็ส่งให้นะคะ ไม่มีขั้นต่ำนะคะ พี่ๆรับพันธุ์อะไร ชื่อไหนนะคะ สนใจสีประมาณไหนสามารถแจ้งหนูได้เลย โอเค วันนี้หนูก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ